หิวน้ำกินเยอะแต่น้ำหนักไม่ขึ้น น้ำตาลในเลือดผิดปกติใช้มาหลายวิธีแล้วแต่ไม่ได้ผล แต่ว่าพอมาได้ทานกับ Amesure Diabest ของเราวันละ สอง แก้วนะคะ เห็นผลทันทีเลยล่ะค่ะ รับรองว่าทุกคนจะรู้สึกว่าผลลัพธ์เนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนหลังจากที่ใช้ไปเพียง ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ระดับน้ำตาลในเลือดจะคงที่ร่างกายจะแข็งแรงขึ้นทำไมอะคะทำไมถึงจะไม่ใช้กัน เพราะเราบอกเลยว่ามั่นใจแล้วก็ยืนยันได้เลยว่า Amesure Diabest ของเราเห็นผลรวดเร็วมากและก็โดดเด่นมากๆ ก็เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นนมธัญพืชเบาหวาน Amesure Diabest ที่เป็นผลิตภัณฑ์แรกในประเทศไทย ที่ใช้โปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วพรีเมียม สิบสาม ชนิดนำเข้าโดยตรงจากสหรัฐอเมริกา ด้วยสูตรโภชนาการเฉพาะทางที่ผลิตจากสารออกฤทธิ์ชั้นนำของโลก นั่นก็คือ Enzogenol และสารอาหารพิเศษที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ ตรงตามมาตรฐาน non จี เอ็ม โอ ว่าสามารถขจัดน้ำตาลในเลือด กระตุ้นตับอ่อนให้เพิ่มการหลั่งอินซูลิน ช่วยระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่คงในระดับที่ปกติ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ระบบโภชนาการที่โดดเด่นนั่นก็คือโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมวิตามินและก็แร่ธาตุอีก ยี่สิบสอง ชนิดนะคะนม Amesure Diabest ของเราช่วยเสริมสร้างการขาดสารอาหารได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากว่าการงดอาหารมาเป็นเวลานานๆทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าและก็ไม่ได้รับการบำรุงทำให้สุขภาพไม่ดีนะคะ และทำในกิจกรรมประจำวันเนี่ยก็ไม่เพียงแต่ที่ได้ผลลัพธ์รวดเร็ว แต่ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ในระยะยาวด้วยค่ะ จึงทำให้เวลาในการรักษาเนี่ยสั้นลง และลดภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ดีด้วยนะคะ และข่าวดีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับทุกคนที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ค่ะ นมธัญพืชเบาหวาน Amesure Diabest
มาเลยค่ะ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ฉันชอบนมธัญพืชสำหรับเบาหวาน Amesure Diabest ตัวนี้มากๆเลยนะคะ รสชาติอร่อย หอมหวานกลิ่นดีจากธัญพืช และไม่เลี่ยนด้วยนะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ
และตั้งแต่ที่ฉันได้ดื่มนม Amesure Diabest ตัวนี้นะ ฉันไม่ต้องดื่มน้ำเยอะเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วค่ะ ดื่มเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตรก็พอละ อาการปัสสาวะของเราเนี่ยมันก็หายไป กลางคืนเนี่ยก็หลับสบายมากเลยค่ะ หลับลึกแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายของเรามันได้ผ่อนคลายมันสบายตัวมากเลยค่ะ และฉันต้องขอขอบคุณนี่เลยค่ะนมธัญพืช Amesure Diabest ตัวนี้นะคะ
หลังจากใช้นมธัญพืชสำหรับเบาหวานของ Amesure Diabest ผมก็ยังไปตรวจสุขภาพซ้ำหลายครั้งที่โรงพยาบาล หมอก็แปลกใจเพราะว่าดัชนีน้ำตาลในเลือดของผมค่อยๆ ลดลงจาก เก้า แปด เหลือ เจ็ด จุด ปัจจุบันอยู่ในระดับ หก จุดถึง ห้า จุด ผมดีใจมากเลยครับ Amesure Diabest สุดยอดจริงๆครับ
หลังจากที่ฉันดื่ม Amesure Diabest มาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ตาก็เริ่มดีขึ้น นั่งอยู่ใกล้ๆดูทีวียังอ่านตัวหนังสือได้เลยค่ะ ข้อมูลในไลน์ก็อ่านได้ แว่นก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ อาการชาตามแขนตามขาก็หายไปเลยค่ะ ลุกนั่งสบาย ออกกำลังกายแบบเดินเบาๆ อุ้มลูกอุ้มหลานได้อย่างสบายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์สั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อจิตนะคะ
ค่ะ
อายุ หกสิบห้า ปีค่ะ ก็เป็นเบาหวานประเภทสองเป็นมาสิบปีแล้วค่ะ
อืม โอ้เห็นว่าซื้อนมถั่วเบาหวานนะคะ Amesure Diabest เยอะขนาดนี้ทำไมถึงซื้อเยอะขนาดนี้คะ
ก็เพราะเชื่อมั่นใน Amesure Diabest ค่ะ ก็ชอบดื่มมาก
ค่ะ
ก็เลยซื้อมาตุนไว้เยอะๆเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ
อืมทำไมถึงได้มั่นใจถึงนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest คะ
เพราะว่าได้ยินเกี่ยวกับนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest นะ
ค่ะ
เอ่อเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีวัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกา ทำจากถั่ว
อืมก็เลยทำให้มั่นใจใช่ไหมคะ
ค่ะก็มั่นใจแล้วก็เลยมาซื้อช่วงที่เขามีโปรโมชั่นสี่แถมสองอ่า
อืม
ก็ตุนไว้เยอะๆ
ค่ะคุณจิ๊บคะไม่ทราบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest นะคะมานานแค่ไหนแล้วคะ
ใช้มาสี่เดือนแล้วค่ะ ได้ผลเกินคาดเลยนะคะ ได้ผลเร็วด้วยเพราะว่าทานไปแค่สิบวันนะนะ อาการเวียนหัวก็ไม่มีเลยค่ะ ก็ทำให้ทานอาหารได้ดีแล้วก็นอนหลับสบายค่ะ พอ ยี่สิบวัน ตาที่เคยพร่ามัวแล้วก็มือเท้าชาอะไรเนี่ยก็หายไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะกลางดึกด้วยทำให้นอนหลับอย่างสบาย ตื่นเช้ามาได้สดชื่นแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะ พอหนึ่งเดือนนะ เออ ระดับน้ำตาลของเราเนี่ยลดลงซึ่งเดิมเนี่ยสูงถึงร้อยแปดสิบนะนะมันก็ลดลงมาร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยหกสิบแล้วก็มาอยู่ที่ระดับร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยทาน Amesure Diabest เนี่ยสี่เดือนเนี่ยน่าทึ่งมากเลยนะคะ
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าใบหน้าของคุณจิ๊บดูสดชื่นแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์นมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest ตัวนี้นะคะทำให้ระดับน้ำตาลคงที่แล้ว ยังทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากดื่ม Amesure Diabest เนี่ยทำให้ชีวิตนี่เปลี่ยนเลยนะคะมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมาตื่นกลางดึกทำกิจกรรมประจำวันเนี่ยได้ดีเหมือนปกติเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของอาการ เบาหวานอีกเลย
แล้วไม่ทราบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest มาแล้วค่ะ มีผลเสียหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
อืมไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่โปรตีนจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทานแล้วอ่ะ ย่อยดี แล้วก็ไม่ไม่ท้องอืดด้วยค่ะทำให้ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้สบายแล้วเราก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องของอาการเบาหวานอีกเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากดื่มนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest มาแล้วค่ะ พบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เลยค่ะ เพราะ Amesure Diabest เนี่ยทำจากโปรตีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานแล้วย่อยดี ไม่ทำให้ท้องอืด
ค่ะ
รสชาติหวานๆมันๆจากเมล็ดถั่ว
ค่ะ
ทำให้อยาก ดื่มแต่นมไม่อยากทานของหวานแล้วค่ะ
ค่ะคุณจิบคะอยากจะฝากอะไรถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเหมือนกับคุณกับผลิตภัณฑ์ Amesure Diabest นี้ผ่านรายการนี้บ้างคะ
ค่ะขอบคุณ Amesure Diabest สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานที่ทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยคงที่ แล้วก็ขอแนะนำคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมาลองดื่ม Amesure Diabest ที่จะได้ผลดีเหมือนพี่ค่ะ Amesure Diabest โภชนาการเฉพาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน